วัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไกด์ quest นะครับในการ ทำลายรูปภาพของรามอนนะครับผมโดยที่เราต้อง สู้กับ คลาเซอร์หนึ่งรอบก่อนนะครับ แล้วก็เดินทางมาที่ห้อง throne room นะครับ หรือว่าห้องบัลลังก์นั่นเองนะครับผม ก็ตำแหน่งก็ตามนี้เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ พอเราเข้ามาถึงแล้วเนี่ย เราก็ทำการ แก้ปริศนาตรงนี้ก่อนนะครับ โดยการเอา เหมือนคล้ายๆเหมือนลูกบิดนะครับ บิดหามุมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไอเทมไข่นะครับ อ่าพอได้ไอเทมไข่เสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ เปิดมานะครับ ถือไอเทมไข่ครับ แล้วให้ให้ทำการ ปาไปยังที่รูปภาพนะครับผม นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ quest เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตือนนิดนึงครับสำหรับใครที่ทำ quest นี้นะครับระวังเรื่องของ อกดผิดนะครับ ถ้ากดกินไข่นี่คือต้องโหลด save ใหม่นะครับผมเพราะงั้นต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ